แปดความเชื่ออาถรรพ์เกี่ยวกับลางสังหรณ์ คนไทยเรามีความเชื่อแปลกๆอยู่มากมาย มีทั้งเรื่องดี ที่ช่วยเสริมดวงโชคลาภ และเรื่องไม่ดี ที่คนเฒ่าคนแก่ มักจะคอยย้ำเตือน ว่าเราไม่ควรทำอย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้ขอยกมาแปดความเชื่อแปลกๆ บางคนฟังแล้วจะบอกว่าไม่แปลกก็ได้ ของคนโบราณ ใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ จิ้งจกตุ๊กแกร้องทัก คนที่พอได้ยินความเชื่อนี้ มักกังวลกันว่า ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด หากได้ยินเสียงจิ้งจกร้องทัก ไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งก็ตาม โดยเฉพาะหากอยู่ด้านหลัง หรือตรงกับศีรษะของคุณ จริงๆแล้ว มีรายละเอียดยิ่งกว่านั้น ตุ๊กแกร้องเก้าครั้ง จะพบความสำเร็จทุกอย่าง ตุ๊กแกร้องสิบครั้ง ถือว่าเป็นลางสังหรณ์ที่ดีมาก ทั้งตัวเองและครอบครัว จะมีความสุขความเจริญ ทั้งลาภผล และร่ำรวยเงินทองมากมาย จิ้งจกร้องทัก หากเสียงดังอยู่เบื้องหน้า ให้รีบเดินทาง จะพบโชคลาภความสำเร็จ เสียงดังเบื้องหลัง อย่าด่วนรีบไป ควรเปลี่ยนเวลาออกจากบ้าน มิฉะนั้น จะประสบโชคร้ายหรือผิดหวัง เสียงดังจากเบื้องซ้าย การออกเดินทางนอกบ้าน จะเป็นผลดี ประสบความสำเร็จ เสียงดังเบื้องขวา การเดินทางจะไม่ได้ผลดีนัก และอาจจะประสบเคราะห์ เสียงดังเบื้องบนศีรษะ อย่าเดินทางไปไกลๆ เป็นอันขาด จะพบเจอความเดือดร้อน ตรงนี้อย่าสับสน ฟังดีๆ อยู่หน้าหรืออยู่บนศีรษะ ฟังผิดชีวิตเปลี่ยน ความเชื่อที่สอง เรื่องนกแสก หากอยู่ๆนกแสกบินมาเกาะที่หลังคาบ้าน ถือเป็นลางร้าย หรือจะมีเรื่องร้ายๆตามมา หรือหลายคนเชื่อว่า บ้านนั้นจะมีคนเสียชีวิต เนื่องจากนกแสก เป็นสัตว์ที่มักจะไม่มาปะปน หรือมาให้ผู้คนพบเห็นได้ง่ายนัก คล้ายกับนกฮูก เพราะว่าสัตว์พวกนี้ ตื่นในเวลากลางคืน จึงถือเป็นสัตว์ที่ให้ความอัปมงคล แก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก นอกจากนี้นะครับ หากได้ยินเสียงนกแสกร้อง ห้ามเอ่ยทักเด็ดขาด จนกว่ามันจะบินไป อย่างไรก็ตาม วิธีแก้เคล็ด คือให้จุดธูปเทียน พร้อมดอกไม้บูชาและสุราอาหาร อาจเพิ่มด้วยข้าวสาร ข้าวตอก ผ้าขาวและเงินทอง กล่าวอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ก็จะช่วยให้คนในครอบครัวปลอดภัยได้ ความเชื่อต่อมา การได้ยินเสียงคนร้องทักตอนกลางคืน การได้ยินแบบนี้ ห้ามขานรับเด็ดขาด เพราะเชื่อกันว่า เป็นเสียงของดวงวิญญาณ ที่อาจจะมาหลอกหลอน หรือมาขอส่วนบุญส่วนกุศล หรือหากมองให้ลึกลงไปอีก หากเราขานรับ จะเปรียบเสมือนเป็นการเชื้อเชิญ หรือยอมรับให้ดวงวิญญาณนั้นๆเข้ามาในบ้าน และอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีได้ ความเชื่อเรื่องต่อมา เงาหัวไม่มี ชะตาขาด ตามความเชื่อของคนโบราณ ที่บอกต่อๆกันมา โดยหนึ่งในความเชื่อ ก็คือเงาหัวขาด หากเห็นใครไม่มีหัว นั่นแสดงว่า เขากำลังจะหมดบุญ คือถึงอายุไขแล้ว หรือบางกรณี อาจจะเสียชีวิตกระทันหัน เพราะมีเคราะห์หนัก ความเชื่อต่อมา ห้ามใช้หวีที่หักไปแล้ว ไม่ว่าจะหวีไม้หรือหวีพลาสติกก็ตาม มีความเชื่อว่า หากหวีผมอยู่แล้วเกิดหวีหัก ให้คิดไว้เลยว่า จะมีเรื่องร้ายหรือเรื่องที่ไม่ดีตามมา วิธีแก้เคล็ดก็คือ ให้ทิ้งไปเสีย อย่าเสียดาย และอย่าเก็บกลับมาซ่อม หรือใช้ต่อ ความเชื่อต่อมา ห้ามเคาะจานข้าว เวลาทานข้าว เวลาทานข้าวอยู่ ห้ามเคาะจานข้าว ตั้งแต่อย่างเล็ก ผู้ใหญ่มักจะคอยบอกคอยสอน เนื่องจากมีความเชื่อที่ว่า จะเป็นการเชื้อเชิญวิญญาณเร่ร่อน วิญญาณพเนจร ให้มากินข้าวกับเราด้วย บางความเชื่อก็ว่า จะทำให้รู้สึกว่า ทานเท่าไหร่ก็ทานไม่อิ่ม ความเชื่อต่อมา ได้กลิ่นธูป ตามความเชื่อ หากได้กลิ่นธูปลอยมา โดยในบริเวณนั้นไม่มีใครจุดธูป เป็นเหตุบอกถึงว่า อาจจะมีวิญญาณของคนสนิท หรือญาติมาหา ให้จุดธูปหนึ่งดอก และบอกเล่ากับดวงวิญญาณ ให้ไปสู่ที่สงบ และความเชื่อสุดท้าย ห้ามตัดผมวันพุธ เคยสังเกตกันไหมครับว่า ทำไมร้านตัดผมบางร้านมักจะปิดวันพุธ เพราะเนื่องจากมีความเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณ ว่าการตัดผมในวันพุธ ถือเป็นเรื่องที่ไม่ดี ไม่ควรทำ หากตัดผมในวันนี้ วันพุธห้ามตัดเด็ดขาด โบราณว่า วันพุธ หัวกุดถ่ายเน่า วันศุกร์ห้ามเผา วันเสาร์ห้ามแต่ง การมีความเชื่อเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทางนี้ทางนั้น ก็ต้องตั้งอยู่บนหลักของเหตุผล ความเชื่อบางอย่าง คนปัจจุบันก็ยังยึดถือ และนำมาปฏิบัติกันจนถึงทุกวันนี้ ทำแล้วดีก็ทำกันต่อไป แต่บางความเชื่อก็แปลกจนยากจะเชื่อได้ แต่เชื่อเถอะครับ แอดก็ว่ามันเรื่องจริงนะ แต่หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่เชื่ออย่าลบหลู่ดีกว่านะครับ